ประกาศเที่ยวยี่เป็งลอยกระทงเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โปรดทราบใครที่ plan มาปล่อยโคมลอยสวยๆตอนยอนตะตอนยอนที่เชียงใหม่หยุดก่อน จังหวัดเชียงใหม่ประกาศห้ามปล่อยโคมลอยอย่างเด็ดขาดในหลายพื้นที่โดยเฉพาะ หก อำเภอที่เป็นเขตปลอดภัยทางการบินได้แก่อำเภอเมืองทุกตำบลอำเภอหางดงทุกตำบลอำเภอสารภีตำบลขัวมุงตำบลดอนแก้วตำบลสันทรายตำบลท่าวังตาลและตำบลหนองพึ่งอำเภอแม่ริมได้แก่ตำบลดอนแก้วตำบลเหมืองแก้วตำบลริมเหนือตำบลริมใต้และตำบลแม่สาอำเภอสันทรายได้แก่ตำบลหนองหานอำเภอสันปะตองได้แก่ตำบลทุ่งต้อมครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด หก อำเภอ สามสิบเก้า ตำบลทำไมถึงห้ามลอยโคมไฟเพราะพื้นที่เหล่านี้อยู่ในรัศมีการบินอาจเป็นอันตรายร้ายแรงต่ออากาศยานและผู้โดยสารได้หากฝ่าฝืน
จะมีโทษจำคุกสูงสุด
ห้า ปี
หรือปรับสูงสุด
สองแสน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ
ไม่คุ้มค่าเลยจริงๆแอลลอยกระทงยี่เป็งเชียงใหม่อย่างปลอดภัยสบายใจกันดีกว่าครับหันมาลอยกระทงในสายน้ำปิงหรือจุดผางประทีปตามวัดวาอารามต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีที่สวยงามและได้บุญเหมือนกันครับ